สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า มายามด่างอีกแล้วพี่น้อง
ครับยามกลางข้าง มันใส่ถึงที่เราบ้าน
อันนี้ปลาปลาสลิด พี่น้องเบิ่งตัวปลาสลิด
มาคือกันหรอผู้ใดก็ได้ หมูหมูนี่ ใจ
สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า มายามด่างอีกแล้วพี่น้อง
ครับยามกลางข้าง ลันกัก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 อยู่นี่อ่ะ
<laughs> อย่าคือบ่เอาไปตั้งเทิงหัน เย็นคักเด้อพี่น้องมื้อนี้ <laughs> บ้านเฮาหนาวคักผู้ใดสิมาปีใหม่ก็เตรียมเสื้อกันหนาวมาพร้อมเด้อ
เย็น
พ่อใหญ่ปอม ข้างกับไตปัดงักๆอยู่ล่ะ
ตั้งเดี๋ยวตัว อืม หนาวไหม
พ่อใหญ่คือใส่บัวเข้าไปในอัน นั่นจั่งซั้นคือลมพัด
เรียนไปดิ
เจ้าคือว่าคนใส่หลายคือบ่มีคือเพิ่นยามแล้วแล้ว
ไป ยามแล้วไปบุ ไปยังไง
อิหยังคือดึงเข้าไปในแท้
ปกคอ
ปลาข่อ ตายบ่พ่อใหญ่นั่น
เมื่อก็ตายแล้วมันเป็นแบบนี้
ดึงเข้าไปในป่าโอ้ตัวใหญ่เลยต้น
คอใหญ่
โอ้ปาด
อืม กินด่างเต็มปากอยู่มัน โอ้ยมันกินปลาน้อยบุ
กินปลาเค็งติ
เนี่ย
จั่วท้องไข่อ่องลอง
จังนี้จะออกได้บ่
ด่างสิบ่ขาดติพ่อใหญ่
ขาดแล้ว มันกินปลาตองอ๋อ
ย่างมาบางหันมาพ้อหนูตัวบักใหญ่เนาะพ่อใหญ่ใครอยู่ได้อยู่ หนูมันอยู่เทิงเฟียพ่อใหญ่ปอมย่างกายมามันคือบ่โตนข่อยย่างกายมาให้พ่อใหญ่จุดลงน้ำเลยไหม
มาสิได้มัน
นี่ล่ะพี่น้อง เพิ่นว่าหยังก่อ ข้าสิได้บินมาคือนกเจ้าว่าติ โตนลงน้ำแล้วบ่ไปเลยสนอยู่ในเฟีย เพิ่นหนาวไปบ่ได้ติเดะ
เออ ร้อนก็เป็นอย่างหนึ่งหนาวก็เป็นอย่างหนึ่ง อ๋อปลาแดง
เอาบ่แม่นสิหมานอยู่ติพ่อใหญ่มื้อนี้
ว่า
อากาศเย็นคักเดะปลาถูก ลืมเอาน้ำใส่คุ นั่น
สอง ปลาแดง
โอ้
ปลาเปียด
มื้อนั้นสับแล้วเอาไปถิ้มลงน้ำพากัน กินญาดกันว่าซั้น
เออหมักที่ยังตัว โอ้ ลูกบัว
โอ้ ได้ปลาบู่
พากระเทียดอ้อมเงินอยู่บัดนี้
วันพระเดะพ่อใหญ่
ผมก็ใส่ตรงนี้ว่านี่บางทีก็ได้ ลม อ๋อ
กลับ เออ
เกี่ยวลงไปยังไง มันเป็นเปลี่ยน นี่
เอ้า หมานอยู่
นี่คืออิไทย นี่ละดังที่สุดเนาะ
สี่เส้นหาเว้ย
เออ เย็นเย็น ยังบ่ขึ้นมาบ่ได้
พ่อสุขสวัสดีค่ะ
ครับ
ได้หยัง
พี่น้องนี่ก็ติ
ไปยามด่างมาเนาะพ่อสุข
<laughs> ย่างปลาพี่น้องคุณ
บัดนี้สิมาได้ปิ้งปลาพี่น้อง
ย่างเบิดเลยปิ้งเบิด
โอ้ย อันนี้ปลา ปลาข่อ
ปลาคอ
ปลาข่อ
อีจนพี่น้อง
ปลากะอีจุน ปลากระสง
ว่ามันย่างใส่กับปุ่นบุญซีเด้อพี่น้อง
<laughs> ย่างกินย่างกิน
จักแล้วฮะเพิ่นว่าเห็นย่างหลายๆเหี่ยวบุญบ่นะ
เห็นหลายๆว่าติ อันนี้ปลา ปลาสลิด พี่น้องเบิ่งตัวปลาสลิด
ฮะเพิ่นเห็น
ปลานิลปลาขาวเนาะ
ได้หลายๆเพิ่นเดว่าย่างใส่บุญบอกอยู่ว่า
เออ
ย่างปลากับกินปลาเด้อ
<laughs> เฮ้ยก็กินซุแนวแหล้วเนาะ
พอสิกินขัวหนูวะดิ
พอสิกินขวดหนูได้บาท
พอสิกินขัวหนู เต็มเตาพอดี
เออ
ปีกหนึ่งบ่ทันได้เข้าอยู่ครับ
ดีเลยแบบนี้เนาะพอสุกเนาะ
เอ้ย
เออ อันนั้นมันมันอันนั้นมันสุกง่ายถ้าปิ้งทีหลังก็ได้พี่น้องเออ เออ
อ๋อบาท
มาทางนี้พ่อใหญ่ได้หยังพ่อใหญ่
ได้หนูใหญ่วะ
พ่อใหญ่ปอมได้ได้หนูใหญ่
วันไม่ปลอมได้ไม่ท้องได้ไปน้ำกัน
หนูตาบอดเนาะพ่อใหญ่เนาะ
หนูตาบอดมันแนวใดดอก
<laughs> โตนโตนน้ำแล้วบ่ไปไสมาไสอยู่กับหม้องเลยเพิ่นก็สิหนาวคือกันเนาะ
มันหนาวมันหนาวแต่ผมก็หนาวคือกัน
ลงน้ำแล้ว เฮ็ดจูหรูอยู่กับหม้องบ่ไปไส
เฮ้ยตอนนี้ลืมสับตอนนี้ไหมฟาด
เฮ็ดตอนน้อยเลยพ่อใหญ่
เอา
เฮ็ดโคโลเคเล
นี่ เด้อครับใส่เลยเรียบบาทมาเสียมือนะพ่อสุก
พ่อใหญ่เราบ่เราบ่ตำอันนั้นบ่
บ่มีการตำ
เออ
ทุบเอาเลย
อีว่ามันจะอ้อมโตแล้วแม่พ่อ
เมื่อ
<laughs>
จะซ้ำตำหลานี่
เออ
อ๋อทัดเป็นต้นเหรอเดี๋ยวที
อืม
ว่ามันจะอ้อมโต
จะซ้ำตำหลาเฮ็ดจังซี่
เออ
ปลาขาวก็เลย
เขากับบ่ได้ใส่หลวงใส่หลายหยังเด้อครับใส่ให้สมเนื้อสมหนัง
มันนี่
แต่เนาะใส่หลายเกินไปจังซี่มันก็สิบ่แซ่บบ่นัวดอกบ่ง่ายๆโลด
จ้ะ
เอานี่ตะไคร้ลงไปก่อนเด้อครับ
มีหอมมีซีบ้าน
อัน
ซีลาว
อันนี้ก็ใส่น้ำก่อนจังหน่อยดิ
ลืมเอาอันนั้นนะพ่อใหญ่ผักอีเลิศนะ
โอ้กวนหนูกวนหนูโอ้ออมเด้อครับพี่น้องอันนี้เอาวันนี้เราต้องใส่น้ำจังหน่อยที่เพิ่นนี่เพราะว่ามันสิเป็นเนื้อสลายออกหากันเดี๋ยวปักแม่เด้อเนาะเด้อครับกันว่าอีเลยก็เอื้อนอีคักอีแน่โพด
นางเลือดนางเลือด
เอื้อนนาง
นางเลิศนางเลิศ
เอาวันนี้เขาสิปรุงพร้อมเลยครับปรุงแล้วจังให้พอสุกมาชิมเนาะก็จักก็แบบว่าจางว่าเค็ม ฮะอืมไม่อันนี้ขาดบ่ได้เด้อครับนี่ เนาะเอาซ้ำนี้ก่อนเพราะว่าเขา
เออ
จะเน้นทางเกียร์ไปเลยเด้ครับพี่น้อง
จ้ะ
คนครับอันนี้คนพูดอ่ะ
หนูตัวเดียวได้เครื่องหม้อเลยเนาะพ่อใหญ่เนาะ
กินให้หมดเด้อหนูในท้องกัน <laughs>
แต่ว่าไปจั่งใดจั่งไปพ้อดอก เสียงจุ๋มลงไปแล้วบ่ไปไสมาไสเนาะเหลียวเบิ่งหันใจแวบๆๆๆเป็นแต่น้ำ
เออ
ว่าสิย่างกายเลยส่องเบิ่งคักคัก
ปาดเบิ่งกันหน่อย ก็ได้หลายครั้งแต่
เห็น บัดนี้
เอาเนี่ยเขาหนังครั้งแต่
ส่องไปเป็นไปมาเห็น เห็นดังเว้ย ก็เลยเอ้า หนูตั่วว่ะ ที่แรกก็ลุ้นอยู่ดอกว่าเทิงย้านเป็นงู
ว่าพี่น้องก็ได้ว่าเฮ็ดคือบ่ใส่ผักก็บ่แม่นเด้อครับเพราะว่า ตัวนี้เขาสิไปก่อนเด้อครับ
จ้ะ ไป ไปใหญ่เรา
เออไปไหนบ่ลุกคักเสียนี่
ผู้หนึ่งปิ้งปลา เป็นจั่งใดพ่อสุก
ได้แล้วสุดแล้ว
ตาขาวแล้วติ
อืมตัวไอ้ตาขาวเลย
<laughs>
บ้านเฮามันไฟไหม้ ตั้งใจกับน้ำท่วมจักแต่เราไดเนาะ
ท่วมกับท่วมโหดโพด
<laughs>
ท่วมคักท่วม
ท่วมแบบนี้เว้าน้ำดิ
มันฝนดีมันฝนดี
แต่ว่าดีแต่ว่าเพิ่นบ่หนาวเนาะ คันแม่นหนาวคือเรานี่ โอ้ เต็มที่เลย
เปิดรถแม่เปิดรถรถยัง
อืม พ่อใหญ่เป็นจั่งใดหม้อเจ้า
หมอกระดำๆมือเขาน่ะครับพี่น้องเอาใส่ผักใส่หยังเข้าไปนะครับบัด
ป๊าด หอม
คนอีสานเนาะเดี๋ยวจะไหน
ใส่เบิดเลยพ่อใหญ่ใส่เบิดเลยโอ๊ย
อาหารตามฤดูกาลตัว
คือเฮ็ดเหี่ย
หัวหมูหัวปลาไหลไปเสร็จแล้วน้องมันจับ ของอีสานเนาะ
นานี่กิน กินหนู
กินกินปลาไหล
หนูมันเด้อหนาหนาว
แต่ว่า ห่างบ่วงนี่บ่คักคือกันล่ะผู้ใดก็ได้ อันนี้เขาอ้อมอ้อมหนูนะครับ หนาหนูก็กินหนูก่อน หนาปลาก็กินปลา
ปิ้งปลา โอ้พ่อใหญ่พอดีเอาน้ำใส่อีกหน่อย
เป็นของธรรมดา นี่
เออ
พอได้ครับพี่น้อง ผักสีเตอมันสิบ่ดี
ซิมเบิ่งก่อนนะพ่อใหญ่ อืม
ที่แปด
ฮ้อนฮ้อน
ป๊าด สีน้ำแหม
อืมมันปลาหน่อยใส่ไฟสิหน่อย
ปลามันติพ่อสุก
เออ
<laughs> ไปลูกว่าบาปานปิ้งหมู
เอา
ปานปิ้งหมูปานปิ้ง
เป็นจั่งใดพ่อใหญ่
พอเด้อ
อืม พี่น้อง
โอเค
ปลา
จากใบจางตะกี้เขาเจ้าก็บ่ค่อยมีซ้อนมีบวงเนาะ มีก็เป็นสีเหล่ๆตะกี้ซ้อนเหล่ๆเขียวๆมื้อนี้ไป หาอยู่หากินนั่นสิเขาเจ้าเอาหอยเจ็บจีมาต้มแล้ววันนี้เอาหอยเจ็บจีนี่เป็นซ้อนนี่บัดนี้ ก็ซดน้ำนี่คือกันบ่
ปิ้งปลา ปิ้งปลาอ่อมหนู
ครับ มาเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้กินข้าวกินน้ำนำกันวันนี้ลูกหลานกันมา ว่า มื้อนี้บ่ทันได้ไปทำการทำงานมาซั่นว่า
ลางานมาเล่นเนาะอีพ่อสุกนี่ล่ะ
เออ เอา นี่เราอยู่แล้วกินทุกสิ่งอย่างมาเด้อครับพี่น้อง แน่นกันมายัดกันมาเด้อเพื่อนเอ้ย แน่นกันมาสุดใจกันมา
ปิ้งปลาขวหนู ตำเจียวกว่ากันบ่
ส่วนเอแมนครับ ส่วนแม่พรเลยว่าทุกผู้ทุกคนนะครับบ่ได้ซื้อหยังก็ได้
อีพออีพอก็หลอกใจเดี๋ยวมา เดี๋ยวคุณหลอกใจเถอะวะ
<laughs> ครับผม
มันแจ้ตัวบัดไหมมันแจ้ข้าวไหมเนาะ
อืม
ที่มึงกันหนามันเป็นไงล่ะ คือเก่าวะ
อ๋อ
ลองได้ไปเข็งไง
มันอย่างเขาซื้อมันแสบถึงแนวตัวนี้ไหม
ไม่หน้านี้มันจะไม่น้ำมันมันดิ
แจ้งวันนี่ก็บ่เรียกยามร้อนยามหนาว
แต่หนูยังมันเนาะ
พอสุกยับเข้าอีก
นักอีก
เออ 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 อา
ถึงเงินพยายามด่างพยายามลั่น ถึงย่านหมาจัดใบสากทอกันอยู่ทางบ้านใจนี่ เห็นของเขาเจ้าไหมครับพี่น้อง เขาเจ้าเอาไว้ทงสี่ล่ะ ไปหอดย้ำมือแรงเขาเจ้าไปเบิ่งโอ้ยสามถุงปุ๋ยเขาจัดไว้ทา
มันประกาศออกหมาเขากับมันกับมันสิมันจะแหลกแล้ว
ย้านหมาผู้อื่นแหล้ว
อืมญาติหมาผู้อื่นเราสิมากัด แต่ว่ามันเฮา
ของผู้อื่นเนี่ย
เนี่ยเฮามันมีหมาอยู่มันกับ
อืม
หมาผู้อื่นมันกับบ่กล้าปานใดดอก
เอ้ย ไล่แมงวันแหน่
ก็จังว่าบ่ไปน้ำมื้อเช้า
มันย่านหมาเฮาอยู่
อืม
เออ
เดี๋ยวดึงแห้งเด้อ
เลยว่าเบิ่งสิ่งมึงของซอยแหน่เพราะว่ามันหนาวบ่เป็นตาไปนั่นเนาะ
อืมครับ
อืม
กันกว่านู้นของอีสาน แซ่บครับ แม่นบ่พ่อ
มันมันมัน
เมิดมันตอนนั้น
มันก็มาหลายมื้อนี้วันนี้ มาหนาวป่ะ
หน้าหนาวยังมันนี่ หนูมันเนี่ยปลามันเนี่ย
ดูนี่ ดูนี่เขาเจ้าบ่ค่อยหาปลาปานใดอยู่นี่ เจ้าไปหาหนู
หาหนูติ
นั่น
เขาบอกมันไปแอวหนูพอ
ทางเขาเปล่าเอาเพียง
แอวแอวหนูมันว่าคือว่า
จังหน่อยทางเดินเขามานี่
เออ
เขามานอนคืนเลยดิ
แม่น
เขาเมาหมดเลยติ
อืม
เขาแล้วเขาแล้วน้ำเขา
มาบ้านเฮาก็บ่ได้เห็นได้เว้าได้ว่าหยังกันดอก
นอนคืน
หาหนูกินเนาะพ่อเนาะ
อืม อืม ยังมันก็หลายเด้อวะ
บัดออกแดดคือร้อนบัดนี้
เดี๋ยวแค่เตียวเพิ่นนึงล่ะพี่
ไม่
อืม
บ่ได้สิมาตั้งไว้ดิพ่อ
พอพอดีเด้อ
อืมบ่ได้สิมาเบิ่งดิ
นะใช่อยู่มัน มันลมมันหนาวมันมีแดด
แม่มเบิดแล้วตัวนี้
ไปยามน้ำมื้อเช้านี่
แต่มันคึมๆอยู่
มันเย็นหมอก
ตอนตอนยามมันบ่หนาวดอก
มันเย็นหมอก
เอาพอยก
อืม
พอได้แจกข้าวพอได้กินข้าวแซ่บ
ตอนยางลงไปนะ
คือพอให้พอสุกซะพ่อใหญ่น่ะ ไปสุกทันกิน
หรือเป็นเย็นๆเป็นหยังซั่นดอก
หมายความ มันหนาวดิ หนาหนาวทุกทีแหละ
มันบ่ฮอดแบ่งก็บ่ได้มันน้อย
มันยัง อาจจะลงหนองอยู่เมียอยู่
พอดิเนาะ
พอแล้วพอแล้ว
อืม
ฮะ
พอแล้ว
แล้วพักไปเพื่อกินตอนนี่กัน
นั่นล่ะยามนั้นล่ะบ่อยากใส่ผักหลาย
กินเข้าไปแล้วมันบ่คือเกาหลีพอเนาะ
ไปมื้อเช้านี่ <laughs> ก็ว่ามันผู้เจ้าหมู่เขาเจ้ายามดังหมดแล้วไป
ปลาเขางามเบิดสิพอคือบ่ได้
โอ้ครับอี
บ่มีแหม
แม่น
ด่างห่างบ่ได้เลย
บ่ได้คนถามกันแล้วมื้อเช้า
มันก็สิถือเป็นมือธรรมดานะ
อืม
มันหนาวมันหนาวโพดมื้อวานเพิ่นว่าใดมื้อนี้บ่ได้ผู้ใดก็ว่าบ่
มันขึ้นมันล่มหมดเดือกที่ยังเข้า
มันเน้นๆทั้งปลาสลิดว่ะ
ด่างห้าเซนพะนะพ่อใหญ่นั่นเลาว่าแต่เพิ่นนั่งเป็นด่างอู่เดะ เพิ่นว่าได้ปลาสลิดด่างห้าเซน
ดังหยังก็ถือคนล่ะ
หกเซนบ่ถูกเพิ่นว่าถูกห้าเซน
ไอ้ข่อยใส่ข่อยซี่ใส่มาเป็นดังกูข่อยเคยเห็นหมุนหมด
ไปปลอมดิ กางได้เที่ยเดียวเที่ยสองมาถิ่มเลย
ใครว่าเป็นไหม
ซื้อบักแพงบักแพงเลยเดะแพงกว่าหมู่เลยเดะ
ถามว่าเป็นต่อไป
เป็นยำถึงยามบ่อยากบ่ติ
เดี๋ยวกลับไปกองตีนเดี๋ยวกลับไปกองขา
บ่มันกู้บ่เป็นมันมันกู้บ่คือด่างหมู่นี้
ยันขาดไว้แล้วพอมัน
มันเป็นยางปิวบ่
นางอู
ด่างลูกแห
อืม
ดังแนวเลยหรอก
ด่างอู่
ม้วนหน้าม้วนหลังไป
นั่งก็เจ้ากูเขาจะไม่ได้จับข่าวไหม
อืม
เขาเจ้าสาวขึ้นเลยไหม
สาวสาวสาว
โอ้หลุดหลุดเลย
อืม
สาวขึ้นกองทั้งเนี้ยได้ย่ำย่ำย่ำกลางกับ สาวปล่อยปล่อยตรงนี้
โอ้ดังหลุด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 
เราต้องจำสนดีดี
อืม เจ้าขอเอาหัวส่วนนั้นไว้
เขาก็ชนะเพิ่นอยู่ เขาก็บ่ใส่อู้หรอก
กันหัวส่วนมันมากองกันแล้วก็
ไปธรรมดาล่ะกินลงไปซั่นว่า
เอากองไปทาเลี้ยนั่นแหละมันเท่าจังไปกู้เอาเลย
แมงวัน
จะเส้นบ่อยจังสิ
แต่มัน
ฮะ
นี่จะเส้น
เมื่อ
ห้าเซน
มันถือเก็ด
หาเส้นหาหกเส้นก็คือ
ห้าเซนเจ็ดเซน
อืม
แต่ซ้ำนี่กะ หาเส้นหาหกเส้นพอดี
อ่า เพิ่นว่าถูกห้าเซนละปลาสลิดมื้อเช้านี้พ่อใหญ่นั่นเลายามเลาว่าหกเซนบ่ถูกห้าเซนถูกปลาหยังปลาสลิดเลาว่า บัดนี้ยามไปยามไปไปไล่อยู่หม้องสิแล้วเดะนี่หม้องด่างสิเบิดเดะนี่ สามสี่ตัว
อืม
แต่น้องเอาหาเส้นหาหกเส้นมันนี่ถือหลายรุ่น
ว่าได้ใส่ไปหม่องจะใส่นั่นล่ะ เลยใส่ตัดมันเปรี้ยวล้มตีมันนี่ไปบ่ได้บัดนี้
อ่าลมแรง
ล้มเขานี่วันนี่
ยามมื้อแลงลมแรง
ใส่อ่อมเปี้ยไว้นะ
อืม
ใส่อ่อมเปี้ยไว้ตัว
อยู่หนองยังติบ่
อยู่ห้องหมดดิ
ว่าห้วยน้อยพุ่นล่ะ
นั่น
อืม
ยามน้ำไปใส่น้ำกันบ่มีเพิ่นได้บ่ยามจักคน
ว่า บ้านเพิ่นยามเบิดแล้ว เจ้าของไปสวยเพิ่นยามเบิดแล้วติพ่อใหญ่คือมิดอิ่มซิมหั้น บัดแดดออกจั่งเหลียวเห็นกัน <chuckles>
เพิ่นก็สิหนาวเนาะ เกิดไปซอกลงน้ำไว้ผู้ไปน้ำยาก
อีแม่ไปนำบ่ล่ะ
ต้องนุ่งเสื้อกัน
ไป
นุ่งเสื้ออั่น
ไปเยอะ
กันฝนมันจั่งอุ่น มันลมบ่เข้าเรามันอุ่น
ย่างน้ำอบตอีกล่ะย่างน้ำปอแตกตึงอีกล่ะ
มันร้อน
เออ
มันพยายามผู้เดียว เห็นแต่เรียกอันนี้
ยันยันวินมาดิ
เรียกจังมันปู้ไปซื้อไหนหรือเปล่านี่
ยันบ่คือเก่าบ่วะ
อืม
คนจังมันลงซื้อไหนเรียกจักไปซื้อไหนหากันบ่พออีกแล้ว
คำใหญ่เด้อกินหมดเด้อ
ทำนี่จังพยายามก็ได้
เมียน
หนูต้องเอาห้องมาคักเด้อ
อืม
มันบ่มีหรอกครับ อยู่นี่ให้ซื้อตัวละห้าสิบบาทบ่มีขายหนูรองขาวอ่ะ เนี่ย
แตะบัด แตะบัดหนูพวกหลายหนูขาวคือจากไว้บ่เนาะ
บ่มีหรอก มันมาไหว้หรอบ่มีอย่างหีบนี่ล่ะ
แต่กี้เราก็ เรากลนำไร่นำไร่นาเนาะ เราเกี่ยวข้าวไปเนาะ
อยู่ของผมมีแลนออกอยู่เรียกข่อยมานำบ่
เอ้ย พี่ไหม
คือบ่เอาตั่วมันสิแซ่บแหมหนูท้องขาวแหม
กินได้เป็นยังไงไหม พี่ไหมแล้วตัวไหมกิน
กินยังพอกินนะ
มันเร็วดิแม่ท่อง
ได้เป็นยัง
เขาอัดหูท่านแล้วอัดแผลท่านแล้วน้ำท่านให้มันออกก่อน
เออ
มันถึงยินเสียงเขาตนใจรถ
เออ มันสิมัน มันสิกระดูกอ่อนแหม
เดี๋ยวมื้อนี้ว่างผมมันไม่พอดอกว่า
อืม
อืม มาเถอะ
เอาชิปเด่นอยู่เนี่ยมั่งมองว่า
หอยเดี๋ยวมันมันตำหนูรองขาวตำนี้ตัวมัน
แล้วว่า
เออแต่ตอนมัน
แสบๆเนี่ย
มันกินของนอกบ้านนอกบ้านเนาะ
มันกลายพันธุ์แล้วล่ะหนูรองขาวก็ได้ เป็นหนูผูกไปแล้ว ตำหอยปังว่าเป็นหอยเชอรี่
ยัด
เอาอีแม่นถามมาว่ายัง เอาจะลิ
อืม
เอาจะลิมกับไปไต่เอาแล้วยามขึ้น
โอ้เดี๋ยวนี้มันเสาซ้ำนี่ก็ได้
มันบ่เห็นที่พอเห็นบ่
เมื่อแบบนี้ยัง หอมไปกูปีเรียบร้อยเลยเจ้าน้ำหยาโกเป
เด้ เด้
แต่มันท่านจะขวางเขาบ่ล่ะ
<laughs> ปากห้างนี่เร็วก็อย่างนี้
เจ้าขวางก็เฝ้าห่างเบิดขึ้นสอดเตียง
อืม
ไอ้ต้องโบกมันหลุดจะคู่ทหารหนูว่ายางเหยียบ
อืม
อืม
ยางยางว่าละว่างก็เหยียบโบกมันเหรอ เมื่อไหร่ผู้ของฟังนี่มันกินเบิดมันขาบ
มันก็สุดยอดเด้อขวดหนูเนาะ
มันเอาง่ายไปเนี่ยผู้มาขึ้นฟังนะพอมันขาบขึ้นฟังขาบขึ้นฟังพุ่นล่ะ
หนังนี่เหนียวตุ้ยตุ้ย
หลานว่าจั่งใดลูก โอ้ยว่า
มันพกมีดมาพร้อมกับปากหาง
มันว่ายายรู้บ่ว่า อั่น อั่น นกมันกิน กินหอยได้แบบใดว่า มันหยุมขึ้นไปสูงสูงแล้วมันปล่อยลงมาใส่ถนนแตกมันจั่งกินได้นะ
เมียน
<laughs>
มันเอาขึ้นไปเหยียบ
ฮะ
เจ้าตีนหยุม
มันว่ามันบินขึ้นไปสูงสูงแล้วมันปล่อยลงมาตกลงมาถูกถนนแตกก็ลงมากิน ว่าจั่งซี้
แนนตัวใดมันเห็นว่าใดมันเห็นสั่นล่ะ
นกปลาห้างดีไหม
เออเนาะ
เนี่ย
จักแต่ว่านกหยังล่ะมันหั้นว่าเนาะ
นกปลาห้างเนาะ
ปากห้าง
เออ
แต่บ่แม่นแล้วอ่ะ
ปากห้าง
เดี๋ยวมากิน
เดี๋ยวบ่กินหนู <laughs> มากินหอย
เจ้
นี่ปากห้างเดียว มากินแล้วไข่ก็มากินเนี่ยปลาห้าง
เตี้ย
อืม
เนี่ยมันยาก
ไปเห็นคักแล้วไปห่างบ่วงเนาะ เอ้าอันนี้ มันได้หยังคืออ่อนต้นต้นมาเนาะว่า ปากทางได้บักเชอรี่เบิ่นแปะซ้ำปั่นเนาะ
เนาะ
ไปเบิ่งฟ้องลงผู้ทหารอยู่เนี่ยมันจะมีทางปั่นไปฟ้อง
อืม
ให้เปรียบอยู่
เออ
ก็เลยจอบเบิ่งมันเนี่ย
มัน
ก็
มัน
ลมมันพัดมาเข้า
ล้มแมงมันไปมันไปยืนอยู่ฟังได้ไหม
แม่นติพ่อบัดนี้
ลอยมามันก็ไปหยุมบอกไหม
อืม
อืม
เพิ่นได้กินแบบไรเลยจอบเบิ่งเนาะ พอไปฮอดปุ๊บบ่ได้กินทันทีนี่
ถ้าขาไปกินโคก
เพิ่นนี่พลิก พลิกหอยให้ ให้หอยหงาย
เนาะ
เดี๋ยวก็ตีนสองข้างเหยียบไว้
ว่า
ลบปากคาพี่เนาะ
อ่า
แดกปวดง่ายขึ้นเลยไหม
อืม
กินแต่หัวที่ไข่กับไปกินเนื้อครับ
อืม
นั่นน่ะ
แม่น
ไข่มันอยู่ยานมันขาอ่อนขาไปบ่ได้เอาไข่ออก
ใครบ่กิน
มันเมา
คือกัน
มันเมา
มันรู้จักคือคนนี่ว่าไข่มันกินบ่ได้มันก็เอาไข่ออก
อ่าตัว
อยู่ข้างโบกมันจะมีไข่สีชมพูอยู่ข้างมันบ่กินเด้
นกนั่นนี่มันกินได้บ่ป่ะ
เนื้อน่ะนางแซ่บ
เตี้ยเอามันตัวเอาตัวมันตัว
บ่ได้บ่ได้ เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ให้กิน
เสียงพี่
มากินแนวมากินได้
ลางเอ้ย
กินเนี่ยงัวเนี่ยควายเนี่ยหยังก็หุ่นเนาะว่าแนวมากินได้
หมองบ่ผิดหมองบ่ผิดไปดิ
เออ
อืม น้ำกินได้จังกินหั่นล่ะน้ำกินบ่ได้ก็บ่ต้องกินน่ะ กินเนี่ยงัวก็จะหอยขายของตัวเนี่ยเต็มเนาะ
แต่ก่อน
ผิดระเบียบไปดิ
แก้วแก้วแก้วอยู่ดีลูกอยู่ดีเดี๋ยวก็ได้กินเดี๋ยวก็ได้กินลูก
ใจเย็นใจเย็น
ผิดแบบบ่กินเนาะพ่อเนาะ
แต่ก่อนบ่เคยเห็นดิ วันนี้ว่าจะไปใส่อัน ลั่น ว้าเดี๋ยวเงี้ยเนี่ยมันตัวเงี้ยพุ่นนะ
นกอินทรีเด้มันบ่แม่นเดียวเนี่ย
แล้วใหญ่ลำไปใหญ่ย่ำไป ที่แถบนกปากหางบ่เคยเห็นเนาะ
ที่ที่แรกแต่ที่แรกๆอะ
เออ แม่นที่แรกเลย
ที่มันบ่หลายเนาะ
มันมาเป็นฝูงเลยเหรอพ่อใหญ่
มันมาเป็นหมู่เด้
บ่เห็นตัวเดียว
ตั้งแต่มันก็แตกตัวเดียวก็มี
เออ
เอาไปมาเลยว่า
ที่แรกวันว่า
หลงหมู่
มันอยู่ระยองอยู่ว่าไอ้หนุ่ย
อีแห้ง ที่แรกว่าอีแห้งพุ่นน่ะมันตัวใหญ่หลายเนาะ
มันหลงหมู่ติพ่อ
แม่นเพราะตัวก็บ่เคยเห็นเนาะตัวก็แล่นย่ำมือกันมาเนี่ย
บัดพอเห็นตัวแล้วจังจังมีปุ๋ยนกปากห่างออกมาเดะบัดนี้จังรู้จัก
ไปมาหลาย โอ้ยบักโดนพุ่น
<laughs>
อืม
<laughs> แต่ว่าก็บ่เป็นตาไปขาไปตีเพิ่นดอก
แก้วแก้ว ลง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  ลงก่อน
เพราะว่าช่วงนั้น เพิ่นบ่มาใกล้ไร่ใกล้นาทางภาคอีสาน หอยเชอรี่ระบาดหลายอีหลีเดะ
อา
มันบ่ได้ไปซื้อยาฆ่าหอยหรอก
อืม
ซื้อนกปากห่างมาเลี้ยง
เขาเจ้าก็เลยบอกกันว่าโอ้ย นกปากหางกินแต่หอยน้อยดอกว่านะน้อยน้อยก็กินออกไปได้สัตว์แท้ๆกินเนื้อบักซ้ำกำปั้นเหนียวไปมาบาด
<chuckles> ตามพ่อใหญ่เราบัด
ได้กินนกพิราบ จะเลี้ยงนกพิราบก็พอ นกพิราบมันกินเม็ดเขาเลย
ไปนอนอยู่ต้นนาพญี่ปุ่น ต้นว่าต้นหนึ่ง ต้นว่าตายก็มองเลย
เอาพ่อใหญ่ไปก่อน
ป้านว่ะ ไปถัดเนี่ยไม่แห้งแต่ตรงนั้นวะ
บาดขวหนูเป็นเป็นหามาตัวหนึ่งไหม
<laughs> เอาครับ
ไม่แสบพักแสบแน่แต่
พี่น้องมื้อนี้ก็ได้มีประสบมีลูกหลานเฮาก็มากินข้าวกินน้ำกัน มื้อนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี สุขทุกคนเด้อครับหรือว่าผู้สิไปสิมาเฮาสิใกล้ปีใหม่แล้ว ผู้ใดมีหนูหยังก็เก็บกักไว้แน่บัดเทพี่น้องมามันก็สิ พอได้อยู่ได้กินกันเด้อครับก็สำหรับคลิปนี้กินสามมันเกิดแล้วว่าพอปลอมของผมเฮาก็สิกล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ